อัปเดตพยากรณ์อากาศภาคอีสานวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปรับชมกันเลย สภาพอากาศทั่วไป วันนี้ร่องมรสุมร่องฝนพาดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่ง ฝนฟ้าอากาศภาคอีสาน ภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรธานี สกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรดาร์ฝนล่าสุดตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่ อำเภอศรีเชียงใหม่ท่าบ่อโพตากจังหวัดหนองคาย อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี อำเภอปากคาดเมืองโซ่พิสัยศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬ และประเทศลาว กลุ่มฝนหนักอยู่ที่ประเทศลาว ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ